เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมยังไม่ได้สปาเลยที่เลยนะครับมาไลฟ์กันก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz E200 CGI นะครับ Blue Efficiency เลยนะครับผมสวยมากๆนะครับรถสวยมากๆเลยนะครับน่าใช้มากใครกำลังตามหา Luxury เป็นรถ Sport Luxury เป็น Mid Size Sedan นะครับห้ามพลาดเจ้า Mercedes-Benz E200 คันนี้เลยนะครับสวยมากพาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับเราได้ยางมิชลินด้วยนะครับผมปี 22 เลยนะครับใหม่จัดๆเลยนะครับ คันนี้ป้ายแดงออกห้างโคตรแพงนะครับผมโคตรแพงนะครับ3,800,000 บาทนะครับประมาณนี้ครับ3,800,000 บาทราคาเนี่ยวันนี้โดนทิ้งตกมาเยอะมากๆเลยนะครับผมจาก3,800,000 บาทเนี่ยวันนี้ผมตั้งราคาไม่แพงนะครับราคาถูกกว่าตลาดแน่นอนนะครับประมาณอยู่แค่ 488,000 บาท 488,000 บาทกับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ E200 CGI นะครับได้ปี 2013 นะครับสวยมากๆนะครับเป็นสีสไตล์ผู้ดี Luxury มากๆเลยนะครับผมเบาะข้างในนะครับเป็นสีโทนนุ่มๆดูสบายตานะครับนั่งแล้วดู happy มากๆเลยนะครับผมพามาดูรอบคันนะครับสวยงามมากนะครับเปิดหลังมาให้ดูกันเลยนะครับผมสภาพกริบๆนะครับไม่เคยโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับคันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับกล้าพูดเลยว่าสวยมากนะครับทุกอย่างเดิมๆนะครับผมไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับมีเล่มจริงเอกสารจริงครบถ้วนเลยนะครับอยากได้ความนุ่มสบายนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าช่วงล่างด้านหลังเขาเป็น multi-link ด้วยนะครับขับนุ่มนวลมากๆเลยนะครับได้เกียร์ automatic 7 speed นะครับผมขับดีแน่นอนครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะเป็นเครื่องเบนซินอยู่อัตราเส้นประมาณ14 กิโลลิตรเองนะครับผมประหยัดมากๆเลยนะครับภายในได้เป็นสีเบาะแบบว่าขาวสีงาๆนะครับดูผู้ดีผู้ดีนะครับตัดกับสี exterior color ของเขาเป็นสีเทาแบบว่าแผงคอนโซลด้านหน้าซ้ายมีลายวอลนัทมาด้วยนะครับเป็นเขาเรียกว่า burl walnut นะครับผมสวยมากๆนะครับลูกค้าชื่ออะไรครับถามมา
ชัยรัตน์
พี่ชัยรักนะครับผมถามมาว่าราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้นะครับราคาครับพูดให้ชัดเจนนะครับป้ายแดงนะครับ3,800,000 บาท3,700,000 บาทประมาณนี้ครับวันนี้ราคาตกมาเยอะมากๆเหลือแค่ 488,000 บาทนะครับ 488,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% ด้วยนะครับผมเลขไมล์นะครับแท้ๆที่ 120,000 กิโลนะครับวิ่งโคตรน้อยเลยนะครับเฉลี่ยต่อปีนะครับผมเพียงแค่ปีละ10,000 โลเองนะครับ เดือนละ 844 โลนะครับ วิ่งวันหนึ่งประมาณ 20 กว่าโลเองนะครับผมวิ่งโคตรน้อยเลยนะครับ โคตรสวยนะครับ เป็นระบบ Blue Efficiency นะครับ ข้างในได้สไตล์คลาสสิกนุ่มนวลนะครับผมได้ Memory Seat ข้างหน้าเนี่ยเป็นหน้าคู่เลยนะครับผ่าให้ดูกันเลยนะครับ ใช้งานได้ 100%นะครับ
รถปีอะไรครับ
รถปี 2013 เลยครับผมสวยงามมากๆนะครับ ข้างในเนี่ย ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ ดีไซน์เขาจะคลาสสิกนะครับ timeless ตลอดกาลนะครับ ผมไม่มีวันตกยุคเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยออกแบบจากประเทศเยอรมนีนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ มีแต่คนตามหากัน ราคาอยู่บนฟ้าเลยครับ3ล้าน8แสนบาท วันนี้ราคาตกมาให้เอื้อมถึงกันได้ทุกเพศทุกวัยแล้ว 488,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมนั่งให้ดูกันหน่อยว่ามันดูเป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาเข้ามานั่งที่ driver seat นะครับผมพวงมาลัยนะครับเราไล่สีเดียวคล้ายๆกับตัวเบาะเลยนะครับ จะเข้มกว่านิดนึงนะครับ เป็นระบบ multi function นะครับผมใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ 7 speed นะครับผมสวยงามมากๆเลยเป็นระบบ elegance นะครับ เป็นรุ่น elegance แอร์เย็นเฉียบนะครับใช้งานได้ปกติ 100%นะครับผมนี่ครับพามาดูห้องเครื่องภายในนะครับ เดิมๆนะครับสะอาดมากๆเลยนะครับเพิ่งมาวันนี้นะครับย้ำนะครับเรายังไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มาเช็ดรอบคันแค่นิดเดียวเองนะครับ ผมแล้วก็ถ่ายกันเลยนะครับ เพราะว่าผมกล้าพูดว่าคันนี้สภาพกริบนะครับ นวลตาไปหมดเลยนะครับ ดูไว้ตรงไหนก็สวยนะครับ รถมีเสน่ห์ดูง่ายนะครับ ผมดูแล้วรู้ว่าดูแล้วชอบเลยนะครับ ถ้าใครนะครับคิดจะใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ ต้องการความนุ่มสบายนะครับ ผมในชีวิตนะครับ ไม่ใช่คนขับรถเร็วมากนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันประมาณ 13-14 กิโลลิตรเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะน่าใช้มากๆได้แอร์แบ็ก6ใบด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผม เครื่องเสียงเบนซินไม่ดังมากนะครับ ผมอัตราสิ้นเปลืองโอเคเลยนะครับเนี่ยครับ QC อยู่ครบถ้วนนะครับ พาดูกันเลยนะครับ สีชมพูสีฟ้าอ่อนนะครับ ผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับ กระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่มีการคว่ำไม่มีการชนหนัก ไม่มีการโดนไฟโดนน้ำมาแน่นอนนะครับ รถเดิมๆนะครับ แห้งๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ผมราคาป้ายแดง3ล้าน8แสนบาท วันนี้ราคาเหลือแค่4แสนนะครับ88,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ กับเจ้ารถค่ายยุโรปตาสามแฉกจากของ Mercedes-Benz นะครับ เรามีเล่มจริงเอกสารจริงให้ดูทุกคันนะครับ รถของเรานะครับ ไม่ใช่รถผีนะครับ รถโอนได้ 100%ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม
พี่เจริญปีอะไรครับ
คันนี้ปี 13 ครับ รถปี 13 มีเล่มจริงนะครับ เอกสารจริงนะครับ ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เล่มแท้ๆของเขาเลยทะเบียน 2กกไก่คควาย 9719 นะครับ ตรงไหมนะครับ ตรงแน่นอนครับ กทม คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะครับผม 1,764 ซีซีนะครับ 184 แรงม้านะครับผม เป็นรถปี 2013 นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เล่มแท้ๆอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ไม่มีการหลอกลวงกันแน่นอน ไม่มีการปลอมแปลงเอกสารกันแน่นอนนะครับ รับประกัน เครื่องเกียร์นะครับ หลังการขายหลังรับรถนะครับ 1 ปี 10,000 กิโลเลยนะครับ นี่ครับ มีใบชมพูนะครับลองรับประกันทุกคันนะครับ นี่ครับให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ใบรับประกันสีชมพูแบบนี้นะครับ เก่าแก่ขลังมากๆเลยนะครับ 30 กว่าปีแล้วนะครับ ผมรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีเป็นเครื่องกรองมาย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ ไม่มีอะไรพวกนี้แน่นอนไม่มีสวมซาก ไม่มีสวมทะเบียนนะครับ หากพบเจออะไรก็ตามนะครับ เราซื้อคืนราคาเต็มทุกคันนะครับ 100%ซื้อสดไม่เสีย VAT 7%ด้วยครับ ใครสนใจซื้อสดนะครับ ราคานี้เลยนะครับ 488,000 บาทนะครับ ตกมาเยอะมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรถยุโรปจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ผมราคาโคตรถูกนะครับ ผมตั้งราคาไม่แพงนะครับ เอาไว้นะครับ ใครสนใจนะครับ เรามีรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ด้วย 1 ปี 10,000 กิโลนะครับผมพร้อมสภาพรถสวยๆ กิ๊บๆเดิมๆรอบคัน ภายนอกภายในนะครับ ไม่มีการย้อมแมว ไม่มีการโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับอันนี้สวยมากๆนะครับ พาดูรอบคันอีกทีนึงนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองขับให้ดูหน่อยนะครับได้เลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ จะเข้าไปบนรถด้วยไหมฮะ <laughs> มาครับเราขับเจ้า Benz E 200ให้ดูกันเลยนะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ปรับได้รวดเร็วทันใจนะครับ ผมได้ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ นี่ครับ ขับให้ดูกันเลยนะครับ ขับดีมากแน่นอนนะครับ ผมไปลองขับมาแล้วนะครับ ผมเครื่องแน่นนะครับ สวยมากนะครับ โอ้ขับดีครับ เครื่องดีนะครับ ผม test วงเลี้ยวหน่อยฮะ ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีอาการผิดปกติให้เห็นแน่นอนนะครับ ผมสวยงามมากๆนะครับ เจ้าเบนซ์คันนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมถอยให้ดูนิดนึงนะครับ ว่า ถอยเป็นยังไงบ้างนะครับ ถอยเข้า R หน่อยเปิดไฟฉุกเฉินให้ดูนะครับ ใช้งานได้ดีไหมนะครับ ผมเซ็นเซอร์ใช้งานได้100%ไหมนะครับ คันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ มานะครับ โอเค สวยมาก ๆ เลยนะครับกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ราคาตกมาเหลือแค่ 488,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ขับให้ดูกันแล้วนะครับ feeling นะครับไม่หลอกกันนะครับ พูดตรงๆนะครับว่าขับดีมากๆนะครับ ภายในเรียบหรู มีสไตล์ modern timeless ตลอดกาลนะครับ สวยงามมากๆเลย มีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมนะครับ ใครสนใจนะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ อยากเป็นเจ้าของนะครับ ผมจัดได้เลยนะครับ ซื้อสดไม่เสีย VAT 7%นะครับผมหรือใครสนใจจะผ่อนนะครับ เรามีทาง สถาบันการเงินดูแลคุณหลากหลายสถาบันการเงินมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ ถ้าคุณจองมาแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ เราคืนเงินจองทุกกรณีนะครับเต็มนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่าจะโดนยึดเงินจองนะครับ อยากลอง test drive มาลองได้เลยนะครับ ปักหมุดบน Google Map นะครับ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตมาได้เลยนะครับ มาเห็นเจ้ารถคันนี้ตัวจริงมาลองสัมผัสเขามาลองขับเขาได้เลยนะครับ